นายแพทย์โกวิทบุญทวีนะครับ เป็นประสาทศัลยแพทย์ที่โรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทรานะครับ ที่ดูแลหนึ่งก็คือเกี่ยวกับโรคทางด้านสมองนะครับสองก็เกี่ยวกับโรคทางด้านกระดูกสันหลังนะครับสามก็เกี่ยวกับทางด้านโรคของเส้นประสาทของร่างกายครับส่วนสี่ก็เป็นเรื่องโรคทางศัลยกรรมอื่นๆนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอุบัติเหตุผ่าตัดทางด้านสมอง แล้วก็กระดูกสันหลังหรือว่าเส้นประสาทที่โดนเบียดทับนะครับ ที่เจอบ่อยๆ เช่นโรคสโตรกนะครับที่มีภาวะเลือดออกในสมองนะครับ ไม่ว่าจะจากโรคความดันโลหิตสูง หรือว่าเส้นเลือดในสมองโป่งพอง หรือว่าเส้นเลือดสมองที่ผิดปกติโดยกำเนิดนะครับ หรือว่าภาวะอุบัติเหตุต่างๆ ที่ทำให้มีเลือดออกในสมองนะครับ ซึ่งจะมีภาวะที่ค่อนข้างที่จะวิกฤตนะครับ แล้วก็เร่งด่วน การผ่าตัดก็สามารถช่วย save life คนไข้ได้ ผู้ป่วยที่มีอาการแขนขาอ่อนแรง แขนขาชานะครับ แล้วก็มีอาการปวดศีรษะเวียนศีรษะนะครับ ชาแขนชาขา หรือว่าประสบอุบัติเหตุต่างๆ อุบัติเหตุที่บ้านก็สามารถเข้ามารับการตรวจการรักษาจากทางเราได้ครับ